เข้าสู่ช่วงของดีๆที่ชุมชนกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะวันนี้ฟังเรื่องราวของทีมวิศวกรสังคมซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ที่ ไปทำโครงการกระบวนการออกแบบบรรจุภัณฑ์และตราสินค้าให้กับกลุ่มทอพรมเช็ดเท้าชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดบุรีรัมย์ที่อำเภอประโคนชัยไปฟังกันค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังค่ะถึงโครงการที่ทำค่ะ
ผมชื่อยศบริกิเลนครับ เป็นนักศึกษาฝึกสอนโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมอยู่ชั้นปีที่ 5 ครับ ก็เป็นประธานนักศึกษาที่ดูแลโครงการนี้โดยตรงครับ ที่จะช่วยกันในการขับเคลื่อนให้มันดีมากยิ่งขึ้นครับ ครับสำหรับโครงการที่ทำเราทำเป็นโครงการที่พูดถึงกระบวนการการออกแบบตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ตราสินค้าครับให้กับกลุ่มทอพรมเช็ดเท้าของชมรมผู้ปกครองที่ดูแลผู้พิการทางด้านสติปัญญาของจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือเขาจะออกแบบผลิตภัณฑ์ครับ พูดถึงที่มาที่ไปก่อนว่าชมรมเนี้ยครับเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ทำเฉพาะเป็นพรมเช็ดเท้าทั่วไปปกติครับก็คือแบบเป็นเศษผ้ามาทำเป็นพรมเช็ดเท้าครับแต่เนื่องด้วยว่าโครงการนี้เราได้มีการรวบรวมนักศึกษาทั้ง7คณะครับโดยแบ่งออกเป็น5กลุ่มก็คือทำงานร่วมกันผ่านกระบวนการวิศวกรสังคมก็คือมีหลักสูตรอยู่แล้วที่สามารถที่จะใช้ในการขับเคลื่อนให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นครับแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีจุดขายของเขาเหมือนอย่างรองเท้าอย่างเงี้ยครับก็เอาพรมเช็ดเท้ามาทำเป็นรองเท้าได้เป็นกระเป๋าได้อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แต่ละกลุ่มเนี่ยไปลงพื้นที่ชุมชนมาครับแล้วก็เห็นว่าจุดขายของแต่ละพื้นที่เนี่ยในอำเภอประโคนชัยในเขตที่เขาทำพรมเช็ดเท้าจริงๆเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างครับตามศักยภาพของคนในชุมชนก็อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นักศึกษาเนี่ยสร้างเป็นโมเดลให้กับชุมชนก่อนครับเพื่อที่จะให้เขานำไปต่อยอดได้แต่หลักๆเนี่ยโครงการนี้จะพัฒนาทางด้านผลิตภัณฑ์หรือว่าบรรจุภัณฑ์ให้กับชุมชนก่อนครับหรือว่าทางกลุ่มชมรมก่อนเพราะว่าเราก็จะได้เป็นตัวบรรจุภัณฑ์ขึ้นมาที่เป็นตัวกระเป๋าผ้าถุงผ้าครับเขาให้ชื่อนี้ว่าปัญญาพัฒน์ก็คือเป็นการรวมสติปัญญาของผู้ปกครองร่วมกับการที่ได้มีแบบเวลาว่างที่จะดูแลลูกอยู่บ้านด้วยอย่างเงี้ยครับนำมารวมกันจึงได้ชื่อปัญญาพัฒน์ขึ้นมาครับก็มีทั้ง5กลุ่มเนี่ยได้ให้ความคิดกันว่าจะออกแบบยังไงมีสัญลักษณ์เนี่ยสื่อสารไปในทางไหนครับจึงได้เป็นแบบผลสำเร็จที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นก็แล้วกันครับในการที่แบบทำให้วิศวกรสังคมของเราหรือว่านักศึกษาของเราเนี่ยได้มีทักษะในการทำงานมากขึ้นครับ
ตอนนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปตรงเนี้ยเราได้มีพื้นฐานยังไงหรือว่าไปสำรวจก่อนยังไงถึงได้คิดว่าจะไปทำตรงนี้
อ๋อตอนแรกก่อนที่จะไปลงชุมชนหรือว่าลงพื้นที่นะครับเราได้เห็นว่าเราเนี่ยได้มีการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เขาดูแลคนพิการครับก็คือได้มีการแบบทำงานร่วมกันมีการประสานงานร่วมกันแล้วก็เลยลองหาโมเดลใหม่ๆเจาะกลุ่มเป้าหมายไปครับว่าแบบเราอยากที่จะรู้ว่าเนี่ยการทำพรมเช็ดเท้าเนี่ยเขามีวิธีการกระบวนการขั้นตอนทำยังไงแล้วก็ทำไม ถึงได้ชื่อว่าเป็นชมรมของผู้ปกครองคนพิการทางด้านสติปัญญาครับก็เลยไปศึกษาดูแล้วเขาก็บอกว่าอยากที่จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนอกเหนือจากเราจะมาขายพรมเช็ดเท้า3ผืน100อย่างเงี้ยครับอยากที่จะพัฒนาให้มันมีเม็ดเงินมากยิ่งขึ้นครับก็ได้ก่อนที่จะไปลงชุมชนเนี่ยเราได้มีการแบบมาประชุมกันก่อนมาพูดคุยกันก่อนของนักศึกษาว่าเราจะมีจุดเป้าหมายของแต่ละกลุ่มยังไงครับผ่านกระบวนการของวิศวกรสังคมซึ่งเขามีเครื่องมือหลากหลายเลยทีเดียวครับวิศวกรสังคมเนี่ยถ้าคนไม่รู้จักเขาก็จะบอกว่าวิศวกรสังคมเป็นเหมือนสร้างบ้านอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
คำว่าวิศวกร
วิศวกรสังคมของเราเนี่ยคือจะมีเครื่องมือทั้งหมด5ตัวครับเครื่องมือแรกนี่พูดถึงเรื่องของฟ้าประทานคือเราต้องตัดสินว่าอะไรคือเป็นข้อเท็จจริงอะไรคือเป็นสิ่งที่เฟกขึ้นมาหรือว่าสิ่งที่เราใช้ความคิดในการแบบคิดแทนคนในชุมชนมันสามารถแยกแยะข้อเท็จจริงกับสิ่งที่ไม่จริงได้เครื่องมือที่2เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของนาฬิกาชีวิตก็คือเราสามารถเรียนรู้ได้ว่าเขามีเวลาว่างช่วงไหนที่เขาเนี่ยจะสามารถมีเวลาในการมาทำพรมเช็ดเท้ากับเราได้เราจะได้แบบสร้างโมเดลให้กับเขาแล้วก็ให้เขาสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ให้มันเติบโตมากขึ้นครับอันนี้บางคนเหมือนเวลาลงไปสัมภาษณ์ในพื้นที่อะครับเขาก็จะบอกว่า ว่างตอนไหนก็ทำแล้วก็แบบสิ่งที่เขาอยากได้บางคนก็บอกว่าถ้าแบบนักศึกษาที่ไม่รู้จริงๆเราก็จะคิดแทนเขาว่าเขาคงจะปวดหลังหรือเปล่าเขาแบบทอพรมเช็ดเท้าเหมือนเวลาเราทอผ้าครับเราทอนานๆแล้วเราปวดหลังแต่สิ่งที่เขาอยากจะพัฒนาจริงๆเขาบอกว่าอยากที่จะพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ของเขาให้มันเติบโตมากขึ้นเขาไม่อยากแก้ปัญหาการปวดหลังเขาก็จะตอบมาว่าเหมือนว่าถ้าปวดหลังก็พักแค่นั้นครับวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆที่เขาแบบได้เจอมาเราก็ได้แบบมีการจุดตรงนี้แหละครับที่เราได้ไปศึกษาได้มากยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่มันจะต้องทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาได้เติบโตมากยิ่งขึ้นครับในขั้นนี้เราก็เห็นว่าสิ่งที่จะพัฒนาต่อไปได้นั่นก็คือชุมชนละครับหรือว่าชมรมเนี้ยจะต้องเอาไปต่อยอดจากโมเดลที่นักศึกษาเราได้สร้างครับก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นที่เขาต้องมีงบสนับสนุนมากขึ้นแล้วก็มีแบบเรื่องของโรงงานหรือว่ามีเรื่องของช่างฝีมือที่ทำเฉพาะด้านอย่างเช่นพวกรองเท้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าหมอนอิงเงี้ยก็ต้องเป็นช่างที่เขาแบบมีความชำนาญในเรื่องนี้ครับเพียงแค่ว่าทางชุมชนเนี่ยมีหน้าที่ในการแบบทอเป็นพรมเช็ดเท้าผืนใหญ่ๆไปให้แบบโรงงานเขาตัดหรือว่าคนที่มีความชำนาญเนี่ยทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนั้นขึ้นมาครับ
เท่าที่ดูผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาคือเอาพรมเช็ดเท้าที่เราเคยเห็นน่ะเอามาเช็ดเท้าเนี่ยแต่เอาไปตัดเย็บเป็นกระเป๋าเป็นที่รองจานรองหม้อเป็นรองเท้าแตะอันนี้ก็จะดูเก๋เก๋มากนะคะที่ทำพื้นที่ที่เราลงไปทำที่สักครู่นี้บอกมีห้าชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 5กลุ่ม
ที่ไหนยังไงบ้างคะ
อันนี้จะเป็นในโซนของบริเวณอำเภอประโคนชัยเลยครับส่วนมากเนี่ยเราจะพบว่า ชมรมของผู้สูงอายุเนี่ยจะอยู่เขตอำเภอประโคนชัยมากครับแต่ว่าพอเวลาเขามีประสานงานกันแล้วก่อนที่เราไปลงพื้นที่เนี่ยเราได้ เริ่มจากการศึกษาข้อมูลว่านอกจากเขตประโคนชัยเนี่ยจะมีในเขตไหนบ้างก็ยังมีในเขตของอำเภอสตึกอำเภอกระสังพวกนี้ครับที่ยังมีแบบชมรมเหล่านี้อยู่แล้วเขาก็ประสานงานกันแล้วเขาก็จะมีเหมือนแบบประธานชมรมผู้ปกครองของคนพิการนะครับที่เป็นตัวกลางในการที่จะหาผลิตภัณฑ์หรือว่าหาเศษผ้าเนี่ยไปกระจายตามชุมชนต่างๆให้เราด้วยครับ
เป็นการสร้างงานให้กับผู้พิการได้อย่างดีเลยทีเดียว
ใช่
ทีนี้หลังจากช่วยในเรื่องของการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์เราได้มีการหาการตลาดให้กับเขาเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ในส่วนของการตลาดเราตอนนี้เราพยายามผลักดันในการออกบูธต่างๆครับเหมือนเวลาแบบเรามีโอกาสเราก็จะเป็นตัวแทนในนามของมหาวิทยาลัยที่ออกบูธให้ว่าเนี่ยชุมชนของในเขตของพื้นที่นี้เขามีแบบชมรมของผู้ปกครองผู้พิการทางด้านสติปัญญาที่เขาทำผลิตภัณฑ์พรมเช็ดเท้าอยู่ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวครับที่เราแบบมีส่วนช่วยในการที่จะสร้างช่องทางการขายให้มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็เมื่อวันคนพิการสากลครับเราได้มีการออกบูธให้แล้วก็ทางชมรมเนี่ยก็เอาพรมเช็ดเท้ามาให้กับเราเนี่ยได้แบบลองขายให้เขาดูครับก็เป็นแบบพรมเช็ดเท้าปกติที่เราใช้ทั่วไปนี่แหละครับก็ถือว่าสามารถตอบโจทย์ได้แล้วก็มีคนเริ่มมาถามว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เราขายไหมแต่ว่าเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอไปพัฒนาให้มันดีมากยิ่งขึ้นก่อนให้แบบมันมีคุณภาพมากขึ้นแล้วเราก็จะให้ทางชมรมเนี่ยเป็นคนเปิดขายเองซึ่งการเปิดขายอย่างเงี้ยครับเราได้แบบมีการให้ความรู้ให้ความเข้าใจในด้านช่องทางการขายกับชมรมมากยิ่งขึ้นครับก็คือมีการจัดมีตติ้งกลุ่มแล้วก็มีการสร้างช่องทางผ่านทางออนไลน์ให้กับเขาด้วยครับ
อย่างนี้ก็เหมือนเขาจะมีสังคมที่กว้างมากขึ้นเจอเพื่อนที่หลากหลายขึ้นใช้เวลาว่างที่เกิดประโยชน์มากขึ้นใน
ใช่ ใช่แล้ว
ตัวของเขาเองคณะที่รับผิดชอบ
อ๋อคณะที่รับผิดชอบตอนนี้เป็นของกองพัฒนานักศึกษาครับโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรทิพาดำเนินครับร่วมกับผู้นำนักศึกษาแล้วก็นักศึกษาทั้ง7คณะครับที่ได้เราร่วมกันเราเรียกกลุ่มนี้ว่าเราเรียกนักศึกษากลุ่มนี้ว่าวิศวกรสังคมครับก็คือแบบเป็นคนที่มีอะไรใหม่ๆที่เราจะมาแชร์กันครับซึ่งแต่ละคนที่จบจากหลักสูตรนี้ไปอะครับเราจะได้ทักษะทั้งหมด4ตัวหลักๆด้วยกันก็คือเป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานแล้วก็นักสร้างนวัตกรรมครับก็จะได้แบบทักษะเหล่านี้ไปครับ
ลงดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะ
อันนี้เราทำตั้งแต่ปี 2022 ครับตอนนี้เข้าสู่ปีที่3แล้วครับเราแบบพยายามที่จะขับเคลื่อนให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็เป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์ให้ทางชุมชนหรือว่ากลุ่มเขาเนี่ยได้รับรายได้มากขึ้นครับ
ผู้พิการที่ยังไม่ได้เข้ามาในโครงการเขาสนใจอยากจะเข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งของโครงการ อันนี้เขาจะประสานกับใครยังไง
อ๋ออันนี้สามารถที่จะประสานกับชมรมผู้ปกครองคนพิการทางด้านสติปัญญาได้โดยตรงเลยครับซึ่งเราเนี่ยมีการแบบทำ MOU ร่วมกันคล้ายๆกับว่าเราติดต่อประสานงานกันอยู่ตลอดที่เขตของอำเภอประโคนชัยเลยครับเขาทำสร้างเป็นกลุ่มขึ้นมาครับประธานเนี่ยอยู่ในเขตของอำเภอประโคนชัยที่ จะมีการแบบรวบรวมผู้ปกครองร่วมกันครับอยากจะรู้ข้อมูลเหล่านี้ครับสามารถสอบถามที่กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้เลยครับเราก็มีศูนย์ที่จะคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำในการเป็นแนวทางหรือว่ามีส่วนร่วมหรือว่าเป็นสมาชิกกลุ่มกับเราได้ครับ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะน้องแซมสันบัวงามวันที่ดิฉันไปสัมภาษณ์น้องแซมสันนี่ก็เป็นวันที่มีการจัดแถลงข่าวการจัดงานราชภัฏบุรีรัมย์มหกรรมวิชาการและวัฒนธรรมนานาชาติครั้งที่8แล้วก็งานมหกรรมงานวิจัยส่วนภูมิภาคประจำปี 2568 ครั้งที่ 13 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ น้องๆก็นำผลิตภัณฑ์ที่เขาลงไป ทำในพื้นที่นะคะมาจัดโชว์ให้สื่อมวลชนได้ชมดิฉันเห็นว่าโอ้น่าสนใจนะคะนำพรมเช็ดเท้ามาทำเป็นกระเป๋าทำเป็นรองเท้าเนี่ยนะคะก็โอเคมากเลยนะคะก็เลยถือโอกาสพูดคุยกับน้องนำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ เดียนได้เข้าไปดูในเพจ Facebook ของชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดบุรีรัมย์ก็พบว่าที่ตั้งของประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็อยู่ที่หมู่ 6 ตำบลบ้านไทรอำเภอประโคนชัยนะคะเป็นหน่วยให้บริการค่ะทั้งการฟื้นฟูสมรรถภาพให้ผู้พิการทางด้านสติปัญญา การอบรมฝึกทักษะอาชีพแล้วก็ประสานส่งต่อคนพิการแล้วก็ให้คำแนะนำด้านคนพิการซึ่งเขาก็มีเครือข่ายในหลายอำเภอนะคะโดยมีทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์หนุนเสริมกิจกรรมเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคนพิการทางด้านสติปัญญาค่ะยังไงคุณผู้ฟังถ้ามีคนในครอบครัวที่เป็นคนพิการทางด้านสติปัญญาอยากจะอยู่ในชมรมจะได้เกื้อหนุนในการช่วยเหลือประสานต่ออะไรเหล่านี้นะคะก็โทรได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ 086 243 4392 ค่ะอันนี้ก็ฝากถึงผู้ปกครองที่มีบุตรหลานพิการทางด้านสติปัญญาอยากพัฒนาเขาให้เขาได้เข้าสังคมก็ลองติดต่อประสานไปดูนะคะ